ขวัญใจ 7 ที่นั่งมหาชนครับกับตัวของ Fortuner คันนี้พิเศษหน่อยครับเป็นตัวของโฉมปัจจุบันแล้วขับ 4 เครื่อง 2.4V ปี 2020 หายากนะในท้องตลาดเครื่อง 2.4 4 wheel ไม่ค่อยมี แล้วก็ได้สีดำยอดนิยมด้วยอ่ะมาใครชอบรวมตัวกันทางนี้ได้เลย หน้าตาใหม่หล่อทันสมัยนะครับ ถูกใจแม่บ้านพ่อบ้านอย่างแน่นอนไม่งั้นไม่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆหรอกตัวของ Fortuner นอกจากหน้าหล่อแล้วครับ ตัวของล้อนะยังได้ตัวของสีเทามาเข้ากันกับในตัวของรถด้วยแหมรุ่นนี้รถรุ่นใหม่ๆ ก็จะเน้นพวกล้อแบบสีเดิมไม่ได้แล้วต้องมีปรับต้องมีเปลี่ยนมาหน่อยสวยงามครับ รอบคันนะฮะตัวนี้พร้อมใช้เลยทีเดียวมือเปิดโครเมียมปลดล็อกปิดล็อก2ฝั่งถึงเวลาที่เราจะปลดล็อกและไปชมด้านในกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างมาตามมาเลย อย่างที่เขาว่าเพราะความน่าใช้เพราะมีเสน่ห์นะหลายคนหลายท่านถึงถามกัน แล้วก็ถือว่าเป็นรถ7ที่นั่งที่ครองนะใจคนไทยมาตลอดเลยนะครับผมด้านในเขาสวยนะครับแล้วก็ในโฉมนี้ปรับปรุงมาใหม่ทันสมัยไฟโทนสีฟ้าพวงมาลัยดูดีนะครับ insert ก็เป็นลายไม้ดำนะครับหรูหราเลยทีเดียว เวลาจับเวลาสัมผัสนี่มันแหมมันน่าขับมันน่าใช้เนาะหน้าจอก็ให้ความเป็นสปอร์ตครับเป็นเรือนไมล์แบบเข็มนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนี่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ก็สวยงามพรีเมียมนะครับผมนี่ตัวนี้หุ้มหนังตัดเย็บกันมาอย่างดี หน้าจอระบบสัมผัสใช้งานได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นผมว่าดูโอเคเลยทีเดียวครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ตัวนี้เป็นตัว 2.4 4 wheel ขับ 4 ปุ่มขับ 2 ขับ 4 คุณเลือกได้ ซื้อไปกำไรนะขับ 2 ก็ได้ขับ 4 ก็ได้ เอาไปลุยขึ้นเขาไปในทางที่แบบว่าทุรกันดารคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแม่ขับดีขับสนุก และก็แถมในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ก็มาให้ครบแล้วนะครับเบาะตัวนี้ก็ไฟฟ้าสภาพสวยเลยนะ เบาะหนังด้านหน้าด้านหลังด้าน แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับในส่วนของตัว 7 ที่นั่งแม่สวยๆแบบนี้อยากให้มาทดลองขับครับว่าเป็นยังไงบ้าง feel มันเป็นยังไง ลูกเมียชอบไหมหรือว่าเอาไปใช้ทำงานเอาไปใช้เดินทางนะครับผมรับประกันได้เลยว่าเยี่ยมจริงๆ มาเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยครับว่าสำหรับเจ้า 2.4 V 4 Wheel คันนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ ราคาออกมาแล้วครับ คันนี้อยู่ที่ 969,000 บาท สนใจทักมายอดกู้ 900,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 บาท ใครสนใจหรือใครอยากได้รถไปใช้ก่อนสิ้นปีก่อนปีใหม่เอาไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยครับ เบอร์ที่ทำให้คุณได้รถ 0837777747 และ 0837777757 หรืออยากจะทักมาคุยกันก่อน เป็นยังไงอะไรยังไงคุยเรื่องเครดิต เรื่องอาชีพ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวให้พนักงานติดต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ
Never stop, we gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight, we gonna take action on our dreams and fight, alright. Hey, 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 we gonna Take action on our dreams and fight, alright. Hey, hey, hey. We gonna take action on our dreams and fight, alright.